ว้าว เสียงอะไรเนี่ยเพราะจังเลย
อันนี้จะเป็นแอมป์ SKYSONIC EG10 PRO ตัวจิ๋วน่ารักแบบนี้นะครับทุกคนเป็นสีชมพูพาสเทลด้วยนะ แล้วก็เสียงที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นเสียง clean เป็นเสียง clean ใส่ reverb บางๆ แล้วก็ใส่คอรัสด้วยครับ นะครับแล้วก็เพลงที่เล่นเนี่ยจะเป็นเพลงของพี่เสก Loso นะ ชื่อเพลงว่าเหงาคิดถึงรอครับ จะเล่นอยู่ใน 2 คอร์ด ซึ่งก็คือ C major กับ F major 7 แล้วพอเราใส่เสียงคอรัสนะ โอ้โห ใส่กิ้งเลยครับ แล้วตัวนี้ผมใช้ Fender Hybrid 2 ใช้ปิกอัพตัวผสม Single Coil นะ เป็นเสียง twang อ่ะ เพราะมาก ฝากไว้ด้วยนะครับ อันนี้จะเป็น แอมป์ SKYSONIC EG10 PRO นะครับ การบันทึกเสียงเนี่ยผมบันทึกผ่านโทรศัพท์มือถือ OTG ครับ แล้วก็ไม่ต้องเสียบปลั๊กไฟใดๆครับ เพราะว่ามีแบตเตอรี่ในตัวครับผม เราก็สามารถพกพาเสียบ wireless กีตาร์เนี่ยโหเดินเล่นได้ทั่วห้องเลยครับ พกไปได้นอกสถานที่ที่ไหนก็สะดวกครับ เพราะว่าตัวเล็กแค่นี้เองครับ สีน่ารักมากด้วย สีชมพูนะครับ บ๊ายบายครับ